ทีนี้เราก็จะมาเริ่มต่อโหนดพื้นฐานกันนะครับ โดยเริ่มจากการรันโปรแกรมใหม่ก่อน เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนทุกคนต่อโหนดพื้นฐานนะครับ ในการแปลงข้อความเป็นภาพ เพื่อที่เราจะเข้าใจมันได้อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะครับ ว่าแต่ละตัวไว้ใช้ทำอะไร และเวลาเราจะใช้โหนดของคนอื่นเนี่ยต้องทำยังไง ต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง แล้วต้องเพิ่มอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ผมก็จะทำการลบตรงนี้ออกทั้งหมดนะ ด้วยการคลิกและกด delete ซึ่งเวลาเราจะเจนภาพนะครับด้วย text to image เนาะหรือการแปลงข้อความเป็นภาพเนี่ย ก่อนอื่นเลยสำคัญที่สุดเลยก็คือตัวโมเดลนะครับ ให้เราทำการดับเบิลคลิก จากนั้นพิมพ์คำว่า load checkpoint นะครับ มันจะเป็นการดึงตัว checkpoint ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ แล้วเข้ามาในตัว load checkpoint ตรงนี้ เวลาเราจะเลือกนะครับ เราก็แค่คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกโมเดลที่เรามีนะครับ สมมุติใช้ Dream Shaper แล้วกัน ต่อมานะครับ เราจะเห็นจุดตรงนี้เนาะ โมเดล คลิป VIE ซึ่งก็จะต้องสร้างโหนดเพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อเอามาต่อสายการทำงาน อย่างเช่นเป็น text to image นะครับ ต่อมามันก็จะต้องมี prompt แล้วก็ negative prompt เราก็ดับเบิลคลิก แล้วพิมพ์คำว่า clip นะครับ clip text encode วงเล็บ prompt ตัวนี้ก็คือตัวที่เราใช้พิมพ์ระบุ prompt แล้วก็ negative prompt นะครับ คลิกเข้าไป จะเห็นว่ามันมีสีเดียวกันนะครับ แล้วก็ใช้คำคล้ายๆกันคือคำว่าคลิปเหมือนกัน ก็ต่อเข้ามาปุ๊บ อันนี้เป็น prompt แล้ว แล้วก็กด copy Ctrl C และ Ctrl V เพื่อไว้เป็น negative prompt ต่อเข้ามา จากนั้นนะครับ พอมีโมเดล prompt negative prompt ต่อมาก็จะต้องมีพวก K-sample นะครับ ที่ระบุ step scheduler type blah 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 เยอะแยะไปหมดใช่ไหมครับ เราก็ดับเบิลคลิกอีกครั้งหนึ่ง แล้วพิมพ์หาคำว่า K-sample แล้วเราก็ลองลากมาประมาณนี้แล้วกัน ได้มาแล้วนะครับ ก็ต่อเข้ามา conditioning มาที่ positive สีเดียวกันเลยดูง่ายๆ อันนี้เป็น negative ก็ต่อเข้ากับ negative ส่วนสีม่วงนี้นะครับโมเดล ไม่ต้องลากตรงก็ได้ ถ้ามันมีสีเดียวกันมันจะ auto lock เองนะครับ VIE ตรงนี้ยังไม่มี มันมีคำว่าอะไร latent image latent image นะครับ ก็เหมือนกับผืนผ้าใบว่างเปล่านะครับ ที่เราจะใช้ระบุจำนวนพิกเซลที่เราต้องการ gen เราก็scroll เมาส์ลงมาข้างล่างนิดนึง ดับเบิลคลิก พิมพ์หาคำว่า empty latent แล้วเราก็ลากเข้ามาตรงนี้นะครับปึ๊บ ลองดูภาพรวมสิ ตอนนี้เรามี checkpoint prompt negative prompt k-sampler ที่ระบุทุกอย่างไว้หมดละ กับขนาดไซส์ภาพ width ก็คือความกว้างของภาพ height คือความสูงของภาพ ลองตั้งเป็นแนวตั้งดูแล้วกัน คราวนี้พอ gen ออกมาใช่ไหมครับปุ๊บ มันจะยังไม่ได้ เพราะมันไม่มีออกมา output เป็น image ครับ แต่มันกลายว่ามีคำว่า latent แทน ทำไมล่ะ นั่นก็เพราะว่าเวลา K-sampler มันอ่านนะครับ มันจะรวมข้อมูลทุกอย่างที่เราสร้างในนี้ปุ๊บ มาเป็นเหมือนเครื่องซักผ้าครับ เอามาย่อยรวมๆกัน แล้วก็ประมวลผล จากนั้นก็ส่งออกมาเป็นโค้ด เราก็จะสร้างตัวไว้อ่านโค้ดไว้แกะโค้ดออกมาเป็นภาพนะครับ คือ VAE decode เราก็จะต่อ latent ตรงนี้เข้ากับ sample VAE จาก load checkpoint เข้ามา แต่สำหรับโมเดลบางตัวนะครับ มันไม่ได้มี VAE ฝังมากับ checkpoint เราก็ต้องดับเบิลคลิกแล้วสร้าง VAE ขึ้นมาเอง ตัวอย่างก็เช่นพวกโมเดล Flux นะครับ ที่จะใช้ตัว ae.saveTensor แต่เดี๋ยวยกตัวอย่างของ 1.5 ก่อนเนาะ ก็จะใช้ตัว VAE ตัวนี้นะครับ ลากเข้ามาได้เช่นกัน ทีนี้นะครับ มันก็จะมีคำว่า image ก็คือ output ปลายทาง image เราก็จะพิมพ์หาคำว่า save image ปึ๊บ แล้วก็ต่อเข้าด้วยกัน เดี๋ยวเราจะลองพิมพ์สัก prompt หนึ่งนะครับ a cat negative ลองเป็น blurry หรือเอาจาก SD 1.5 มาก็ได้ แต่นะครับมันก็จะมีความต่างคือตัว comfyui ค่อนข้าง sensitive กับ negative นะครับ เราไปใส่น้ำหนักเป็น 2 เป็นอะไรอย่างนี้เนี่ย อาจจะพังได้ในบางทีนะครับ ก็ต้องมาประยุกต์ใช้กันนิดหน่อย หรือหาใน Civitai ก็ได้เช่นกัน เรียบร้อยแล้วก็กด Q สีเขียวๆนะครับ มันก็จะระบุว่าถึงขั้นตอนไหนแล้ว เห็นว่าเมื่อกี้แป๊บๆ เสร็จเลย ผลลัพธ์ก็จะออกมาแล้วนะครับ หรือถ้าเราไม่ชอบตัว scheduler นี้นะครับ หรือ sampler name เนี่ย เราก็เปลี่ยนได้ตรงนี้ เป็น DPM พัดพัด 2M Keras ดู หรือลองหาตัว K-sampler ที่มันธรรมดากว่านี้ก็ได้ อย่างอันนี้ แล้วก็ย้ายมาต่อ ตัวเดิมก็กด delete ลบเลย แล้วทีนี้ถ้าเราอยากเพิ่ม LoRA นะครับ เราก็ทำการดับเบิลคลิก พิมพ์ว่า load LoRA load LoRA ได้มาแล้ว ซึ่ง LoRA นะครับ จะอยู่หลังจากตัว checkpoint เราก็ต้องลากตัว checkpoint นะครับ โมเดลมันเข้ามาเชื่อมต่อกับ LoRA แล้วค่อยให้โหลด LoRA เนี่ยมาต่อกับ KSampler คลิปก็เหมือนกันนะครับ ลากเข้ามา ลองใส่ LoRA อันนึงแล้วกัน แล้วก็ปรับน้ำหนัก แล้วก็ลองเจนดูครับ แค่นี้เลยครับสำหรับการสร้าง Node ComfyUI Text to Image หรืออีกทริคหนึ่งนะครับ คือเราสามารถไปโหลดในเว็บ Openart ได้นะครับ โดยในเว็บ Openart เนี่ยจะมีตั้งแต่ Basic Workflow ไปจนถึง Advanced นะครับ ที่คนเขาสร้างและนำมาแจกจ่ายในนี้ ลองหาสักอันนึงเช่น Basic LoRA Workflow ดูนะครับ คลิกเข้าไป แล้วดาวน์โหลด จากนั้นกลับมาที่ comfyui นะครับ ลากเข้ามาได้เลย แต่เราก็จะต้องมาปรับอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราลาก Workflow ของคนอื่นมาเนี่ยก็คือ Checkpoint อาจจะไม่ตรงหรือชื่อไม่ตรงนะครับ LoRA ที่เขามีมาเนี่ยเราก็อาจจะไม่มี เราก็ต้องไปเปลี่ยนเหมือนกัน อย่างเขาเซฟว่า more detail LoRA นะครับ ผมไม่มีเนาะ เราก็ต้องไปเปลี่ยนนะครับ หรือกด Ctrl B ก็คือ bypass นะครับ เพื่อทำการปิดการใช้งานโหนดตรงนี้นะครับ เวลาเจนเนี่ยมันก็จะสนใจแค่ checkpoint แล้วก็ตรงมาที่คลิปเลย ลองกดเจนเนี่ย อย่างอันนี้ครับ VAE ชื่อไม่ตรงกัน 840,000 เหมือนกันนะ แต่ชื่อของผมเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็ต้องมาเลือกให้มันถูกนะครับ แล้วค่อยกดเจนใหม่ แต่ข้อดีก็คือเวลามันมีปัญหาอะไรนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นสีแดงเมื่อครู่นี้ แล้วก็ค่อยมาดูว่ามันมีปัญหาตรงไหน อยากกลับไปเปิดใช้งาน LoRA นะครับ ก็แค่คลิกที่โหนดนั้น แล้วก็ Ctrl B จากนั้นคลิกเลือกโมเดลได้เลย ลดน้ำหนักโมเดลลงนิดนึง ตามต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็กด Gen